ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะและ อี พี นี้ครับผมทุกท่านก็อยู่กับผมอะต้นปืนประดงคนดีคนเดิมครับผมกับบริการสุดโหดของผมเอง คนนี้นี่ส่งตรงมาจากอเมริกานะครับก็มาเป็นมือซ้ายของผมนะฮะแล้ววันนี้นะฮะอเล็กซ่าเขาไม่อยู่ไงผมก็เลยแย่งรายการยึดไปเลยครับผมรายการนี้นะฮะซึ่งมีแค่ผมกับบริการของผมฮะและคุณผู้ชมฮะชื่อรายการยังไม่มีไงคุณผู้ชมอยากให้มีชื่อรายการว่าอะไรคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับผมและอย่าลืมฮะ กดไลค์ก่อนด้วยนะฮะโอเคมาแล้ววันนี้ฮะผมมีข่าวดีกับข่าวร้ายจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังฮะเรามาเริ่มจากข่าวร้ายกันก่อนดีกว่าครับผม คือผมฮะ ก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะผมต้องบอกว่าแบ่งแต่รัฐบาลจริงๆฮะประชาชนไม่ได้เลยครับผมโอ้โหผมก็ใฝ่ฝันไงอยากถูกหวยสามสิบล้านบ้างแบบนี้ฮะ คือผมซื้อสามศูนย์ไงมันออกสองศูนย์โอ้โหผมซื้อ ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า มันออกสองเก้า
What? What the fuck?
คือแบบว่าผมจงรักภักดีกับรัฐบาลมาตลอดระยะเวลาสี่สิบปีครับผมที่ผมเล่นหวยมาดูสิคุณผู้ชม ผมเฝ้ารอวันที่จะมาถึงวันที่เลือกตั้งเดี๋ยวผิดผิด ผมเฝ้ารอที่จะถึงวันที่รวยแบบสามสิบล้านแบบครูปรีชาแต่ว่าดูเขาทำกับผมสิ โอ้โหพูดแล้วแบบ What the fuck? ก่อนที่เราจะหัวร้อนไปมากกว่านี้นะเดี๋ยวเราไปฟังข่าวดีกันก่อนดีกว่าครับผม นี่เลยฮะโอ้โหคุณผู้ชมดูนี่สินี่คือสลิปบัตรทรูครับผมที่ผมเติมไว้ เนี่ยแค่เนี้ย โอ้โหข่าวดีของผมคือผมได้รับ skin Dragon Master ครับผม Panda Dragon Master นะฮะโอ้โหตัวละราคามากกว่า แปดพัน บาทที่ผมราคาในตลาดตอนนี้นะโอ้โหเรียกได้ว่า ฟ้ายังเมตตาผมไงทำให้ผมมีวันนี้ครับผมพูดแล้วก็อยากจะลองครับผมอยากจะจัดเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลอง skin พร้อมกันเลยดีกว่าครับผม ไป ก็ต้องกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะฮะและ อี พี นี้ครับผมก็อยู่กับผมฮะต้นปืนประดงคนดีคนเดิมครับผมกับสุดยอดฮีโร่กับเจ้าแพนด้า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  เรามากับ skin สุดเท่ครับผมอย่าง skin Dragon Sister เอ้ย Dragon Mister เอ้ย Dragon Master เอ้ยถูกแล้วโอ้โห พูดแล้วก็คันไม้คันมือครับผมอยากจะลองเดี๋ยวยังจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมนะไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยครับผม skin นี้ฮะเท่าที่ผมไปสืบราคาตลาดมานะ ราคาสูงถึง แปดพันห้าร้อย บาทเลยนะแค่ skin นะคือราคาแพงกว่าพวกนาคอตอีโวบัตเตอร์ไฟอีโวเลเวลห้าอีกนะฮะคือพวกนั้นราคาประมาณ เจ็ดพัน นะฮะคือเรียกได้ว่าใครที่มีครอบครองนะแม่งโคตรเท่อะจริงๆโอ้โหแล้วผมมีไงประเด็นคือผมมีไงฮะแล้วแม่งโอ้โหดูการตีการแบบอะไรอย่างนี้เหวี่ยงนะฮะโคตรจะเฟี้ยวฟ้าวโอ้โห ต้องบอกก่อนเลยนะฮะคือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมถนัดมากเคยเล่นชนะสูงสุดติดต่อกันนะยี่สิบเกมติดครับผมและสมัยที่ไต่ rank ขึ้นไป Conqueror นะฮะก็เล่นตัวนี้แหละครับผมต้องบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้จบนะฮะรับรองว่ายังไงก็ต้องเก่งขึ้นนะฮะไม่มากก็น้อยเนาะและผมเชื่อว่าเกินครึ่งที่ดูคลิปนี้นะฮะอาจจะมีหลายเทคนิคที่คุณไม่รู้ด้วยครับผมสำหรับการฟาร์มเนาะที่เรามาเอา buff ฟ้าก่อนนะคือเราไม่ใช่ว่าจะเอา buff ฟ้าทุกเกมนะเราจะฟาร์มตรงข้ามกับมังกรเล็กครับผมเพื่อให้เราเนี่ยสามารถต่อมังกรเล็กได้เลยเนาะเวลาฟาร์มเสร็จครบทั้งทั้งป่านะฮะนี่ฮะอีกสิบห้าวิมังกรเล็กจะเกิดแล้วเห็นไหมก็รอได้เลยเนาะอ้าวมาด้านล่างครับผมเป็นโจ๊กเกอร์ที่อยู่เลนล่างเนาะเดี๋ยวเราเข้ามาตีนกก่อนอ้าว
Surprise, motherfucker.
ไอ้ มอตอสโอ้โหพ่อหนุ่มดาบยักษ์ครับผมอยากจะ fight กับเราจังหวะนี้เรากระโดดทุบไปหนึ่งทีแล้วก็ตีไปฮะเป็นโจ๊กเกอร์ที่เก็บ first blood ไปได้นะตีฟาร์มไปก่อนเนาะเพื่อเก็บชาร์จของดาบนะฮะตีไปก่อนครับผมอ่ามาและดูเหมือนว่ายังไงฮะตรงกลางเพื่อนเราสามคนฮะมีการชุมนุมประท้วงกันนะผมไม่รู้ว่าจะลุมยำตีนเบต้าหรือเปล่านะฮะเราก็ฟาร์มไปก่อนเนาะ ulti นี่บอกไปเลยว่าใช้ได้เลยนะฮะใช้ไปเรื่อยๆเลยเนาะเพราะว่าเนี่ยเวลาเราฟาร์มเสร็จใช่ไหมก็จะ cooldown เสร็จพอดีนะแต่ต้องกะไว้เผื่อด้วยนะเพราะว่าถ้าไปใช้กับกองสุดท้ายก่อนออกจากป่าไป gank นี่ก็อาจจะลำบากเนาะเวลาไป gank เขาแล้วไม่มี ulti นะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราจะเอามอตอสใช่ไหมเราสามารถอ้อมไปได้เลยทีนี้ ulti ถึงจะรี cooldown เสร็จพอดีเนาะมาพ่อหนุ่มดาบยักษ์จะหนีไปไหนอืออาจือเฮ้ยมันหายหายตัวไปไหนอ่ะอยู่นี่นี่เองเฮ้ยกระทุ้งไปหนึ่งทีแล้วก็ทุบหน้าไปครับผมจังหวะนี้โอ้โหเก็บไปได้อย่างไม่ยากนะคิดจะเนียนเป็นแบบว่าซุกซุกป่าไงคิดว่าเป็นหนอนชาเขียวหรือไงเอาฮะจังหวะนี้ตีบ้านก่อนเลยครับผมโอกาสมาแล้วครับผมดันบ้านถ้าเราดันได้ให้รีบดันนะฮะบ้านเนี่ยครับผมอ่าเก็บไปได้ฮะอ่าเดี๋ยวเรามาอธิบาย skill กันคร่าวๆของเจ้าซูก้ากันนิดนึงเนาะ skill ที่ตัวของเขานะครับผมทุกๆยี่สิบวินะเขาจะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองแปดวินาทีครับผมแต่ไอ้ skill เนี้ยถ้าเราเราไม่จำเป็นต้องรอ cooldown ก็ได้ครับผมแต่ถ้าเราตีอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม skill passive เนี่ยจะติดทันทีเนาะและจังหวะนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนเราต้องการความ
ข้าขอตัดสินที่พวกเจ้าต้องโทษประหารชีวิต
ช่วยเหลือผมจังหวะนี้เราม้วนหน้า
Bring that ass back like a boom,
กลิ้งไปหนึ่งทีแล้วก็ตวัดทุบไปครับผมอ่าเพื่อนเรายังไม่ตายนะเราล่าเลยผมจังหวะนี้เทลอนัทโอ้โหไอ้นี่แม่สาวน้อยหัวขาวจะหนีไปไหนแล้วเราก็กระทู้ไปหนึ่งทีกระโดดบันท้ายสลาตันแล้วก็ตบไปเก็บไปสามครับผมจังหวะนี้โอ้โหเช็ดเคลเจตเนาะเอาว่ะเก็บยกทีมว่ะระหว่างนี้โอ้โหซูเปอร์แมนอือหือดิฟหลบมาได้นะอีกทีมตายไปสามเขาอยู่บนสองนี้ฉก buff แดงสิครับรออะไรแล้วฮะโอ้โหได้ฟรีครับผมแล้วเราก็รีบถอยตัวตั้งหลักกลับมาก่อนนะอย่าเยอะแพนด้าแพ้เดี๋ยวจะอายนะเฮ้ยมันคำพูดคำจาไอเด็กนี่แม่งได้แม่งได้เอาฮะเดี๋ยวลองมาอธิบาย skill กันต่ออีกนิดนึงเนาะ skill หนึ่งของเราครับผมเป็น skill สไลด์ไปด้านหน้าเพื่อตบเนาะเนี่ยฮะอย่างนี้ครับผมสไลด์ไปตีเนาะสามารถสไลด์ได้สองครั้งนะครับผมส่วน skill สองนะครับผมเป็น skill ม้วนหน้าเนาะซึ่ง skill นี้ถ้าม้วนหน้าโดน creep หรือโดนศัตรูนะฮะเราจะได้รับโล่ด้วย แล้วก็ ulti ของเราครับผมบันไทสลาตันนะฮะคือยกตูดหนักๆของเราเนี่ยฮะกระทุ้งทืบไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะคือรับประกันได้ว่าถ้าใครโดนไปนะมีหน้าหงายหน้าเงิบแน่นอนนะผมเอาเฮ้ยจังหวะนี้ซูเปอร์แมนกระทุ้งไม่ทันนะ
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
เดี๋ยวเรารอช่วยเพื่อนอยู่ตรงนี้นะเรียกเพื่อนเขากลับมาก่อนโอเคสวยงามพ่อหนุ่มเราครับผมสไลด์เข้าไปตีหนึ่งทีเปต้าเปต้าจะหนีไปไหนกระทุ้งไปหนึ่งทีแล้วก็ฟาดไปฮะเก็บไปได้เอาเพื่อนกูวิ่งหนีทุ้งไปหนึ่งทีแล้วก็ฟาดไปฮะเก็บไปได้เอาเพื่อนกูวิ่งหนี
เอาเพื่อนกูวิ่งหนี
ป้อมเรานี่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเนาะได้เปรียบมาป้อมหนึ่งนะฮะเอาไว้ตอนนี้เดี๋ยวเราเอามังกรกันก่อนนะ แล้วก็ตีไปก่อนอะเจิกอะเจิกแล้วเดี๋ยวขึ้นไปบนเลยผมเทลแอนนานะรู้สึกว่าตอนนี้ แม่แม่สาวน้อยจะหนีไปไหนมาเป็นของพี่ซะดีๆ เอาอะเพื่อนเราเข้าไปจัดการแล้วก็เก็บไปได้โอ้โหด้านหลัง
It was at this moment that he knew he fucked up.
มาเป็นขบวนการเลยฮะนึกว่าเขาว่าเรนเจอร์ถอยมาก่อนแล้วกันเราโอ้โหเซลฟิตรู้ดีอีกกิ้งมาก่อนแล้วกันโอ้โห เยอะมากครับผม เราถอยมาตั้งหลักก่อนนะตอนนี้ปล่อยเพื่อนเขาบุกกันไปก่อนกูไม่อยู่แล้ว เอาฮะและเพื่อนเราครับผมดูเหมือนว่ายังไม่หยุดละความพยายามเรากระทุ้งหน้าไปหนึ่งทีแล้วก็สไลด์เข้าไปตีเฮ้ยมึงจะหนีไปไหน เก็บไปได้ไว้เปต้าแล้วเราก็ตีเซลฟิตอือเซลฟิตแม่พ่อคนขายปลายังไงอือหือเก็บไปได้อีกหนึ่งตัวครับผม เอาไว้มังกรก็เกิดแล้วด้วยตอนนี้แต่ว่าอยากจะได้เราอยากได้เทวนานมากเลยคือแบบว่าเขาดูหมิ่นสบประมาทเราไว้เว้ยตอนต้นคลิป ยับยับไปก่อนโอ้โหมัน save ตัวเองมากเลยว่ะเอายากเกิน มาแล้วเราก็ได้ Frost Cape เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เออ item นะที่เราออกเกมนี้นะครับผมมาถึงเราจะเอาดาบฟาร์มใช่ไหม เสร็จแล้วนะเราก็ออกมาเป็น Spear of Longinus เนาะอันนี้ก็จะเป็นเจาะเกราะนะฮะแล้วก็ทำให้เราได้รับเกราะด้วยและก็ชิ้นต่อไปนะทำมาเป็นรองเท้าเนาะรองเท้ากันเวทนะฮะอ่าเสร็จแล้วก็ขึ้นเป็น Frost Cape เนาะอันนี้ก็ช่วยให้เราเนี่ยไล่ฆ่าได้ง่ายขึ้นเนาะมันจะตีแล้วแบบว่า slow มาก ทำให้แบบว่าไล่ล่าพวกเทลนัสอะได้สบายๆนะถ้าถึงตัวนะฮะแต่ถ้าไม่ถึงนี่ก็ตัวใครตัวมันเนาะอย่าเพิ่งไปลวงเขาเลย ส่วนเทคนิคการเล่นของเจ้าตัวนี้นะพยายามล้วงตัวหลังนะตัวบางๆอย่างเช่นเปต้าเทลนาเนาะที่เกมนี้เราพอฆ่าได้นะเพราะเขา skill หนีน้อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราตีเขาแรงมากเพราะตัวเขาจะบางนะ เปต้ามึง นั่นแหละฮะเพื่อนเข้ามาแล้วจังหวะนี้เราสไลด์เข้าไปหนึ่งทีตีแล้วก็ฟาดไปฟาดงวงฟาดงานกระทุ้งไปหนึ่ แล้วก็เก็บไปได้นะจังหวะนี้เหลือมอตอนนะไอ้ซองจะนี่ไปไหนมันเป็นของกูเรียบร้อยโอ้โหเราก็ได้เงินไปฟรีๆนะจังหวะนี้เก็บไปได้ถึงสามตัวเหลือเทลแอนนัทโอ้โหแหลมขนาดนี้บิงแล้วใช่ไหมเนี่ยเราก็ slow แล้วให้เพื่อนเก็บไปละกันจังหวะนี้เอ้าไม่ได้ใช่ไหมฟาดไปพร้อมป้อมเลยฮะตายไปสองศพโอ้โห เก็บไปได้นะจังหวะนี้เราฟาดป้อมเลยตีไปตีไปจังหวะนี้เหวี่ยงไปอืดซูเปอร์แมนมึงหนีโอ้โหตายเพราะป้อม พร้อมรบฮะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าทนมือทนตีนมากนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราไปกันกลางก่อนดีกว่าโอ้โหตรงกลางสามสี่ตัวเราขอกลิ้งออกมาก่อนละกันจังหวะนี้โอ้โห แรงจังวะ โอ้ฟ้าฟ้าฟ้าก่อนเดี๋ยวอีกทีมเขามาแย่งนะฮะอ่ากลับแล้วก็โยกก่อนซูเปอร์แมนดูเหมือนจะมาด้วย โอ้โหเมื่อกี้สี่ห้าตีนได้อะดูเหมือนว่าทีมต้องการผมนะฮะจังหวะนี้เราวิ่งเข้าไปเลยสไลด์เข้าไปกลิ้งเข้าไปม้วนหน้าไปเทลเอสนะครับผมจะหนีไปไหนน้องเจ้ามานี่ครับผมแล้วก็ซูเปอร์แมนถึกแล้วใช่ไหมอ่ากระตีไปหนึ่งทีครับผมอย่าตีไปผมจังหวะนี้หน่วงไปมอตอสเรียบร้อยเหลือเปรต้าตัวเดียวนะมาจะหนีไปไหนแม่วานน้อยแม่วานน้อยกระทุงไปหนึ่งที slow แล้วก็ฟาดหน้าไปครับผมเก็บไปได้นะโอ้โหยกทีมครับผมจังหวะนี้ไม่รอช้าแล้ว บุกครับผมตีบ้านโอ้โหใจมาผมนักเลงพอเรามาแล้วฮะโอ้โหพ่อหนุ่มนักขายปาล์มดูเหมือนว่ารักบ้านมากอยากจะกันใช่ไหมเราตีไปหนึ่งทีกระทุงหน้าไปแล้วก็สไลด์ออกมาก่อนนะให้เพื่อนต่อไปนะ ดูเหมือนว่าคลิปไม่มีนะต้องรอคลิปสักครู่นะครับผม ซิกแซกเข้าไปซิกแซกเข้าไปตีบ้านอโยกซ้ายอโยกขวาแล้วก็ฟาดเก็บไปได้นะโอ้โหแล้วก็ได้รับชัยชนะไปอย่างไม่ยากนะครับผมโอ้โห แล้วก็เกมนี้ฮะ เอ็ม วี พี ด้วยและถ้าเพื่อนๆอยากเห็นตัวไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยและถ้าชอบคลิปนี้ฮะแค่กดไลค์ให้พวกเราก็ดีใจแล้วครับผมและเพื่อนๆสามารถร่วมกด subscribe นะเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราได้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะสร้างรอยยิ้มให้คุณผู้ชมได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับ แล้วไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามพวกเราตรงนี้เลย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ รับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย